ในหัวข้อนี้จะมาดูในกลุ่มที่1นะครับก็คือ Business English นะฮะ Business English นี่ทาง CIS จัดทำขึ้นก็จะมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันก็คือ Business English 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ อันนี้จะ เน้นในกลุ่มของผู้ทำงานนะครับ ผู้สนใจภาษา แล้วก็ ผู้ที่ทิ้งภาษาอังกฤษไปนานแล้วนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะใช้เวลาไม่นานในการที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ รวมไปถึงนักเรียนชั้นประถมนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมได้ทดสอบกับนักเรียนในกลุ่มของป .5 หรือป .6 เนี่ยก็จะได้ผลนะฮะเพราะว่าเป็นโครงสร้างที่ง่ายนะครับ อันนี้จะเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์โครงสร้าง มัธยมก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้องที่ยังเล็กอยู่เนี่ยก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยมาดูนะฮะดูให้เข้าใจแล้วก็ไป นั่งประกบเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ก็คือไปอธิบายให้เขาฟัง แล้วก็ ในเรื่องของที่เขาสงสัยหรือในเรื่องที่เขายังไม่สามารถที่เข้าใจได้ก็อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งใน 3 เรื่องตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ เริ่มตั้งแต่เป็นคำหนึ่งคำแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นวลีนะฮะซึ่งมันเป็นเรื่องที่จะทำให้ตัวประโยคนี้ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ในกลุ่มคำอีกอันหนึ่งก็คือ clause หรืออนุประโยคนะฮะว่าในคำหนึ่งคำหรือวลีหนึ่งกลุ่ม หรือ clause หนึ่งกลุ่มตัวนี้เนี่ย มันมีชนิดของคำหรือของวลีของ อนุประโยคนี่อะไรบ้าง แล้วก็ทำหน้าที่อะไรในประโยคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์โครงสร้างในกลุ่มที่ 1 ในกลุ่มของ Business English นะครับ ซึ่งน้องๆที่เริ่มเรียนหรือผู้ทำงานที่ทิ้งภาษาอังกฤษเป็นนานก็ขอแนะนำให้ชุดนี้นะครับ เป็นชุดแรกที่ควรจะต้องดูนะครับ ในอันถัดมาก็คือในเรื่องของ English Structure อันนี้สำหรับผู้ที่ทำงานที่ดู Business English ไปแล้วก็สามารถที่มาดูตรงนี้ต่อได้ ในเรื่องเนื้อหาต่างๆ พวกนี้จะคล้ายกันนะฮะ ก็คือในเรื่องของการวิเคราะห์โครงสร้าง แต่ว่าในกลุ่มของ Business English เนี่ยเราจะเริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ English Structure นี่ก็เริ่มจะยากขึ้นนะฮะ แล้วก็ใน 2 ชุดนี้ก็คือ Business English กับ English Structure ตัวนี้ตัวอย่างก็จะเป็นคนละชุดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็สามารถที่จะไปดู Business English ก่อน แล้วก็มา English Structure แต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆที่เรียนในชั้นสูงขึ้นมา แล้วก็พอมีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยก็มาเริ่มจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ไปดู Business English ก่อนจะดีมาก เพราะว่ามันจะไม่ยุ่งยากซับซ้อนมากนะครับ แล้วก็ค่อยมาดูตรงนี้ก็จะทำให้เข้าใจภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นในเรื่องของการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ การวิเคราะห์โครงสร้างตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของคำวลี แล้วก็อนุประโยค คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าการเน้นจะเน้นไปคนละอย่าง อันนี้ก็คือเน้นเรื่องของการสอบ แต่ว่า Business English นี่ก็เน้นในเรื่องของการใช้งานหรือว่าเบื้องต้นสำหรับนักเรียนนะครับ น้องๆนักเรียนที่เพิ่งจะเริ่มเรียนรู้ต่างๆ พวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ English Structure ก็จะมีเพิ่มตอนท้ายๆมันจะมีประโยคที่มันซับซ้อนขึ้นนะฮะอย่างเช่นในเรื่องของ if clause ในเรื่องของการลดรูปนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย น้องๆที่เรียนชั้นมัธยมต้นขึ้นไปเนี่ยสามารถที่จะดูได้เลยนะครับ ส่วนนิสิตนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ เพราะว่ามันจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องของการสอบในเรื่องของ การวิเคราะห์โครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ 1 ที่ ควรจะต้องเริ่มเรียนรู้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะทำให้เราไปใช้ต่อในเรื่องของการพูดการอ่านการเขียนต่างๆ พวกนี้เนี่ยได้ ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้น นะครับ